ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง ตำบลเขาหัวควาย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยมีนายฟูศักดิ์เลี่ยมแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวลลิสา แก้วประสงค์ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสาม คน นักเรียน สามร้อยแปด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาสู่ทักษะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่คุณธรรม น้อมนำวิถีไทย มีความปลอดภัย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเพรียงการบริหารแบบมีส่วนร่วมอย่างมีความสุข อัตลักษณ์ของโรงเรียนยิ้มไหว้ ทักทาย อ่อนน้อม เอกลักษณ์โรงเรียนสะอาดบรรยากาศสวยงาม คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้สู่ความพอเพียง ค่านิยมของโรงเรียนมีทักษะชีวิต สร้างจิตสาธารณะ การบริหารสู่คุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา สู่ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่คุณธรรมน้อมนำวิถีไทย มีความปลอดภัยภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเพรียงการบริหารแบบมีส่วนร่วม แนวทางการดำเนินงานสู่ School Goal หนึ่ง พัฒนาการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ทั้งระบบโรงเรียน Whole School Approach by Active Learning สอง พัฒนาสมรรถนะทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน สาม สร้างความปลอดภัย ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการพัฒนานักเรียนเต็มตามศักยภาพ สี่ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี หนึ่ง คิว Goal หนึ่ง การประชุมครู มีการแต่งตั้งมอบหมายงาน สอง ผู้รับผิดชอบผู้บริหารประชุมผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา สาม ประชุมคุณครูในช่วงชั้นเพื่อกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้และนำเสนอผู้บริหาร สอง คิว Info หนึ่ง การมอบหมายงานโดยคุณครูประจำชั้น สอง แอดมินโรงเรียนดูแลระบบ สาม คุณครูลงระบบ และนำข้อมูลมาบริหารจัดการชั้นเรียน สี่ ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลโดยครูคู่บัดดี้ ห้า การนิเทศ และปรับปรุงพัฒนา สาม คิว โค้ช หนึ่ง พัฒนาครูแกนนำให้เป็นโค้ช สอง จัดทีมโค้ชนวัตกรรมโรงเรียน สาม พัฒนาโค้ชนวัตกรรมของระดับชั้นละ หนึ่ง คน สี่ ดำเนินงานตามโครงการ ที เอส คิว พี สอง ห้า สะท้อนผลปรับปรุงและพัฒนาผลการดำเนินกิจกรรม สี่ คิว Classroom หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการ สอง ประชุมเกี่ยวกับกระบวนการ Learning Process หก ขั้นตอน สาม จัดสรรงบประมาณในแต่ละระดับชั้น สี่ เสนอหน่วยการเรียนรู้บูรณาการในชั้นเรียนสะท้อนคิดก่อนและหลังการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ห้า จัดกิจกรรม Open Class ในแต่ละระดับ หก สะท้อนคิดพัฒนาต่อยอดสร้างชิ้นงานด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ห้า คิว พี แอล ซี หนึ่ง ผู้บริหารประชุมคณะครูเพื่อจัดตั้งวง พี แอล ซี สอง กำหนดการพัฒนาที่เป็นไปตามเป้าหมายของโรงเรียน สาม ตั้งวง พี แอล ซี ตามระดับชั้นไม่น้อยกว่าวงละ สาม คนและกำหนดวันเวลาสถานที่ ในการ พี แอล ซี ร่วมกัน สี่ ศึกษาเอกสารประกอบหลักสูตรและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ห้า ดำเนินการตามบทบาท Master Teacher และ Buddy Teacher หก สะท้อนผลที่ได้จากการเข้าวง พี แอล ซี นำแผนการสอนไปจัดการเรียนการสอนโดยมี Buddy Teacher สังเกตการสอน เจ็ด สะท้อนผลจากการสังเกต หก คิว Network หนึ่ง เยี่ยมชั้นเรียน นิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง สอง จัดกิจกรรม Open Class แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับโค้ชและโรงเรียนคู่พัฒนา สาม ผู้อำนวยการโรงเรียนและครูเข้าร่วมประชุมระดับ Network Safe School Security School and Happiness School หนึ่ง ผู้อำนวยการจัดตั้งทีมคณะกรรมการดำเนินงานพัฒนาสิ่งแวดล้อมพื้นที่การเรียนรู้ Learning Space และความปลอดภัย Safety School สอง จัดประชุมคณะกรรมการเพื่อร่วมกันหาแนวทางการดำเนินงาน ตามกระบวนการ ห้า มาตรฐาน สิบสาม ตัวชี้วัด สาม สำรวจความต้องการของผู้รับบริการของโรงเรียน สี่ ปรับปรุงพัฒนาดูแลสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ห้า นิเทศติดตามการดำเนินงาน Risk Management หนึ่ง ผู้บริหารแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สอง คณะกรรมการดำเนินการจัดทำ ดี อี ต้นน้ำ โดยวิเคราะห์ความเสี่ยงในทุกๆด้าน สาม จัดทำรายงานความเสี่ยงเสนอผู้บริหาร สี่ ผู้บริหารและคณะกรรมการร่วมกันหาแนวทางแก้ไขความเสี่ยง สันติคีรีรมย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ